สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายศัพท์กับมช.ทูเดย์ปรบมือหน่อย มาจากคณะอะไรกันบ้างครับผมแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อทอฟฟี่ครับ มาจาก ICDI ปี 3 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อบูมครับ มาจาก ICDI ปี 2 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เวนิสปี 2 คณะเภสัชค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะตอมนะคะเภสัชปี 2 ค่ะ
กติกาเกมทายศัพท์ เราจะมีให้ทั้งหมด 5 คำ เวลาใบ้ให้ทั้งหมดคำละ 15 วินาที ใบ้ยังไงก็ได้ ห้ามพูดคำในป้าย ห้ามผวนคำ คณะไหนทายได้เยอะสุดก็ชนะไป 3 2 1 เป่ายิงฉุบ โอเคเภสัชเล่นก่อนหรือเล่นหลังครับ
หลังหลังหลังเลยหลัง
โอเค ICDI พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
โอเคครับผมไปเล่นเกมกันครับ มั่นใจมากแค่ไหนบอกเข้าไป
ไม่ค่อยแล้วครับ
เปิดโอกาสให้ขิงเภสัชหน่อยอะ
วันนี้มีเภสัชมาด้วยเหรอฮะ
เย้ไม่มีตัวตนเลยว่ะอ่ะพร้อมและ 3 2 1 สวมคำจับเวลาครับ
ยูนิคอร์น
ย่าถูกต้องนะครับ1-0ครับผมยูนิคอร์นคืออะไรลูก
ยูนิคอร์นคือบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับผม ตัวอย่างล่าสุดก็เป็น Flash Express ครับผม
เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทย
ครับผม
โอเคครับผมได้ไป1คะแนนปรบมือหน่อย สวมคำจับเวลา
Major เราจะเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรพี่
สตาร์ทอัพ
ไอ้แม่นแล้ว
ถูกต้องปรบมือ
สตาร์ทอัพคือบริษัทที่เริ่มต้นช่วงแรกๆครับ อาจจะเล็กก่อน แต่ว่าอาจจะทำไปแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่ครับ เช่น Tesla เริ่มต้นจากเป็นสตาร์ทอัพบริษัทเล็กๆ แต่ดูสิครับ ตอนนี้ Tesla ถึงขนาดไหนแล้ว
โอเคครับผมซึ่ง ICDI สอนเกี่ยวกับสตาร์ทอัพอย่างนี้ไหมหรือยังไงลูก
ใช่
สอนครับ
เป็นหนึ่งในวิชาเลยใช่ไหมลูก
มีหลายวิชาให้เลือก
มีหลายวิชาครับ
คำนี้ได้คะแนนไป สวมคำดู 5 วิครับ จับเวลา
คณะเราสอนพี่ คณะเรามี Data Mining คณะเรามีอะไรอีกอะ AI และอันนี้
5 4 3 2
ซอฟต์แวร์
1หมดเวลา
บล็อกเชนพี่
ไม่ได้
อะไรวะเนี่ยบล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่เอาไว้เก็บข้อมูลโดยที่มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยที่ไม่สามารถทำซ้ำไม่ได้ ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวกลางครับผม
ครับผมอ่ะคำนี้ไม่ได้คะแนนไปนะครับผมหมดเวลาซะก่อนนะครับ สวมคำจับเวลา
พี่ถ้าเราทำธุรกิจอะแล้วเราอะไม่มีเงินเราจะหาเงินจากไหนก่อน
Investor
ถูกต้องนะครับ บ โอเค investor คืออะไรลูก
เป็นนักลงทุนครับผม ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ทำธุรกิจโดยที่ไม่มีทุนของตัวเอง ก็ไปขอเงินทุนโดยที่แลกหุ้นส่วนกับเงินทุนที่เอามาตั้งธุรกิจครับผม
โอเคครับผมคำนี้ได้คะแนนไปนะครับปรบมือซะหน่อย พร้อมแล้วสวมคำ จับเวลาครับ
24
พี่คณะเราให้เด็กไปแข่งอะไร
Hackathon
แม่นแล้ว
ถูกต้องนะครับ
เป็นการสร้างธุรกิจโดยใช้เวลาจำกัดเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะไปนำเสนอต่อผู้นักลงทุนครับผม
ICDI ได้ไป 4 คำ 4 คะแนนครับ และคำแรกสวมคำครับ จับเวลา
เรากินเข้าไปไม่ใช่เรากินคนไข้กินเข้าไปแล้วแบบ
เอฟเฟกต์
เออ
อะไร
มันไม่ดี
side effect
ถูกต้องนะครับ
ก็คืออาการไม่พึงประสงค์ที่คนไข้เวลาที่ได้รับยาไปแล้วเกิดอาการที่มันไม่ตรงกับตามที่เราต้องการหรือว่ายาที่เราให้ประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับได้คะแนนไปนะครับ คำที่สองใส่คำ จับเวลาครับ
ปีสี่ มีสอง
สายทรายสายแคร์
ถูกต้องนะครับ
คือเภสัชนะคะตอนปี 4เนี่ยจะมีการแบ่งสายเป็น2สายค่ะก็คือสายบริบาลกับสายอุตสาหกรรมซึ่งสาย care เนี่ยก็เป็นชื่อเรียกที่เด็กเภสัชเขาเรียกกันกับสายบริบาลว่าเป็นสาย care เพราะว่าบริบาลก็คือการดูแลผู้ป่วยเน้นการใช้ยาในโรงพยาบาลค่ะส่วนอุตสาหกรรมก็คือจะเป็นฝ่ายผลิตอุปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์การผลิตพวกนี้ค่ะ
ก็ได้คะแนนไปนะ สวมคำจับเวลา
ยาเม็ด
เปล่า
ถูกต้องนะครับ
ไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยอ่ะ
แต่เดียวก่อนอ่ะยาเม็ดคำย่อภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
ก็ตรงตัวตามภาษาอังกฤษก็คือแท็บเล็ตอะค่ะ
ตรงภาษาอังกฤษ ค่ะย่อมาจากแท็บเล็ตใช่ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาที่อยู่บนฉลากยาอะไรเงี้ยค่ะก็จะเน้นใช้คำย่อ
โอเคครับผมคำนี้ได้คะแนนไปนะครับ เริ่มใบจับเวลา
เป็นรูปแบบบนฉลากเป็นคำย่อ
คำย่อ
5 วิสุดท้าย 3 2
มีออเดอร์
มีออเดอร์
1หมดเวลาครับ
จะสั่งของ
PO
PO
เมื่อกี้อึ้งเลย
PO คืออะไรลูก
PO นะคะย่อมาจาก per oral ค่ะก็คือยารับประทานก็คล้ายๆกับแท็บเล็ตเมื่อกี้ก็คือเป็นคำย่อที่ใช้เขียนบนฉลากให้กับคนไข้ค่ะ
โอเคคำนี้ไม่ได้คะแนนไปนะครับ สมได้เลย จับเวลา
ทำให้อ่อนอะ
ฮะทำให้อ่อน
เออ
อะไรอ่อนทำให้อ่อน
สารเคมี
เจือจาง
ภาษาอังกฤษหน่อยนึง
ไดลูท
ถูกต้องนะครับ ผลก็คือเสมอกันนะครับผมว่า
เราต้องมีข้อตัดสินแล้วเอ้า
เอา
ไม่ยอม
โอเคครับผมไดลูทคืออะไรลูก
ไดลูทก็คือการเจือจางสารค่ะอย่างเช่นแอลกอฮอล์ที่เราใช้ทั่วไปค่ะถ้าเป็นสารเอทานอลมามันจะมี 95% แต่ว่าที่เราใช้ทำแผลเลยอะไรพวกนี้ค่ะมันจะเป็น75% ก็คือเราก็ต้องทำไดลูทคือเจือจางใส่น้ำเข้าไปเพื่อให้มันกลายเป็น 75% อย่างเงี้ยค่ะ
ผมและผลการแข่งขันวันนี้เสมอกันไปนะครับ สุดท้ายฮะอยากจะให้ทั้งสองคณะฝากถึงน้องๆมัธยมที่สนใจเข้าคณะเราหน่อยครับผม ICDI เชิญเลยฮะ
คณะ ICDI ก็คือถ้าน้องๆสนใจการเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจแนวเทคโนโลยี อย่างการเป็น software engineer หรือว่า Tech Entrepreneur คณะเราจะเรียนเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการในเรื่องของการบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีต่างๆ ในการเขียนโปรแกรมการเขียนซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้
น้องๆ สามารถไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยก็ได้ โดยโปรแกรม2+2 ของเรา ซึ่งจะมีมหาลัยอะไรบ้างครับพี่ทอฟฟี่
มีมหาลัยที่จีน 2 มหาลัยก็คือมหาลัย UESTC และมหาลัย ECUST ครับผม
ถ้าน้องๆ ไม่สนใจที่จะเรียนทวีปแถวเอเชีย ก็จะมีทวีปยุโรปให้ครับ เช่น University of Strathclyde อยู่ที่ Glasgow UK ครับผม
โอเคครับผม ICDI ขอบคุณมากฮะเภสัชครับผมฝากอะไรถึงน้องๆมัธยมหน่อยลูก
สำหรับใครที่ชอบสายบริบาลสาย care ทางนี้นะคะ ทางคณะเภสัชของเราค่ะ ก็จะแตกต่างจากคณะอื่นค่ะ เพราะว่าคณะของเราค่ะ จะเน้นไปด้านกระบวนการผลิตการทำยา เราจะได้รู้ลึกรู้จริงว่ายาตัวนี้เนี่ยทำยังไงรักษายังไงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังกลัวเคมีนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าพวกเรา
เพราะพี่ก็กลัวเหมือนกัน
<laughs> เพราะว่าพี่ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยกันค่ะ เพราะว่าพวกเราช่วยเหลือกันเรียกได้ว่าเข็นกันไปไปด้วยกันค่ะ
คณะเภสัชของเรานะคะเรียนกันทั้งหมด 6 ปีค่ะ ซึ่งมชนะคะ จะให้เลือกสายตอนปี 4 ค่ะ เป็นสาย care กับสาย sci ซึ่งน้องๆ คนไหนสนใจหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกสายไหนเนี่ยก็ลองมาเรียนดูก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเลือกตอนปี 4 ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทั้งสองคณะมากเลยนะครับ